นี่ก็คือบรรยากาศของเรานะคะทุกคน นี่คือแม่ทับทิมกำลังกินอยู่นะ ตอนนี้เขากำลังกินอยู่เลย เราจะแตะไม่ได้นะ เราจะพาไปดูนะคะ อู้อู้อู้มันมาอีกแล้วเห็นไหม มันฟึดฟัดมาก ดูโดนตาม มันเป็นวัวที่ฟึดฟัดมากนะทุกคน มันน่ากลัวมากนะ แตะดูอะไรก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยคือนางนางอาศัยอยู่คนเดียวเลยนะ ก็คือต้องให้นางอยู่คนเดียวอ่ะทุกคน เพราะว่า มันโหดร้ายมาก เป็นแบบนี้ นี่คือข้อเขาเอง นั่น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  เห็นบ่ มันสิส้นไหม ก็คือหญ้าที่มันกิน แอบพากินคือทาเธอทาเดี๋ยวมันก็ชอบสั่งขี้มูกนะ นี่ก็คือคนสวยเองคนสวย เละอะไรเนี่ย เละเทะหมดเลย นี่ก็คือเบนของเราเอง นายเป็นคนที่กลัวมาก ไม่ให้จับนะ กำลังกินนะ นี่เราก็เพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อวานนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ตรงนั้นก็อาจจะมีฟางนิดหน่อย เราทำความสะอาดไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือหญ้า ที่ทิ้งแล้วนะ กินเหลือเนาะ ดูดิ อันนี้ก็เพิ่งให้ไป สวัสดีเบน เบนสวัสดี อ้าว คนสวยมั่วแล้ว ไปกินของเขามั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้ว แย่งเขาเสยวะนี่ก็โดนส้นนะ อันนี้คนสวยกำลังมีเขานะ งอกแงก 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 ยังไงวะ ตัวนี้ให้ไม่ค่อยให้จับนะ เบน มันก็จะแบบนี้นะคะ อืม อ๋อโทรศัพท์อ๋ออ๋อ เป็นยังนี่ จะเป็นยังนี่ ฮะ เป็นไอไรนะ อืม อ่าได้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 มันมันยืดบ่ได้ทุกคน โอ้โห โหดร้าย คนสวย ตามมันก่อน ตามมันชอบแกล้งมันนะ มันกินแบบนี้ แล้วแกล้งมัน มันก็จะฟืดฟัดฟืดฟัดด้วย ยุงกับขาเยอะมาก ยุงขาเยอะมาก นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเราก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ อันนี้เราก็ได้ป้ายที่ไม่ใช้แล้วมานะ ป้ายของโรงเรียนเอง นี่บรรยากาศของอันนี้ก็คือ แปลงหญ้านะคะ นี่คือผู้ชายของเราเอง <laughs> เขากำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเราใส่เดี๋ยวมันจะตายนะ ใส่ปุ๋ยจังไดให้มันตายดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ใส่จังไดว่ามันสิตายไหม บ้าอีหลีวะ อันนี้ อันนี้จะเป็นหญ้าเนเปียนะ อันนี้หญ้าหวานไม่เกิดเลยว่ะไหนอันไหนหญ้าหวานวะ มันไม่เกิดเลย อันนั้นเราปลูกอยู่แถวนี้นะ อันนี้บ่ว่าแมันบ่วะ ไม่น่าใช่อ่ะ นั่นคือระบบน้ำของพวกเราเอง เบิ่งมันมอง จักอย่างยังดอกยำละ เบน เอา คิดว่าบ่สนใจ ดมเย้า เบิ่งมันกินท่าอย่างวะนี่ โหดร้ายอีหลีนี่คนสวย คนสวยค่ะ คนสวย เบน ตาเอ ดูยายเบนดูยายเบน เฮ้ยสองคนนี้นี่ แซบอีหลีแซบอีหลีอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดบดนะคะให้ข้าวโพดบด จับนั่งบ่ได้นั่งบ่ให้จับ เอียงมานี่โอ้ ข้าวโพดไหมล้างมือก่อน โอ้ยโอ้ยอีนี่ไหม บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะไปแล้วนะ